ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์สาวราศีมิถุน น่ารักน่ารักได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ราศีมิถุน ด้านการงาน เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ปัญหาต่างๆ เริ่มจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนใครที่ทำเกี่ยวกับการค้าขายการลงทุนจะดีมากนะคะ หมั่นสวดมนต์อธิษฐานจิตอย่างสม่ำเสมอค่ะ ด้านการเงิน ระยะนี้ไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วง ใครที่มีหนี้ช่วงนี้คุณจะเริ่มเห็นทางออก และคลี่คลายสถานการณ์ที่ไม่ดี ให้กลับมาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ด้านความรัก คนที่มีเกณฑ์แต่งงานในปีหน้า ขอให้ระวังจะมีปากเสียงกัน หรือข้อตกลงไม่ลงตัวนะคะ ส่วนคนโสด ขอให้เผื่อใจไว้ บางครั้งสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ อาจจะไม่ได้ตามที่คิดค่ะ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์รตีเปิดดวง สี่จี ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ สอบถามโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ หรือ add line id at PRvariety.